<coughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม มาถึงก็เขาเท
ร่างกาย
เที่ยวแรกเสร็จแล้วครับ
เมื่อวานปาดง่ายเพราะร่างกายไม่เหมือนวันนี้
มาดูจานชูปาดสามเหลี่ยมหน่อยครับผม
ตื่นไปหมด
ไม่เหมือนเดิม ครับ ไม่เหมือนเดิมเลย
วันนี้จะเอาให้เสร็จนะครับจานชูว่า
กินอีกไหมวันนี้
บอกหมอหน่อยสิว่าอาการเป็นยังไง
ไม่เหมือนเดิม
เราซึ่งเขานะ
ซ้ำหรอ
ที่ได้พักไหม
จาน ระวังปวดหัวเด้อกลมบ่อยอ่ะ
ไม่ใช่
กลมบ่อยระวังปวดหัวเด้อ
กลัวอะไรเมื่อวานอ่ะคนกลัว
ไม่ก้มก็ปวดอยู่แล้ว ไอ้เคย
วันนี้จะเทให้เสร็จเลยจานชูว่าครับ
ไอ้กินเนี่ย
ไม่รู้ข้างนอกจะเทได้หรือเปล่าฝนจะมาแล้ว
เอ้ยโยก
ฟ้าไม่เปิดเลย
โอ้กำทาโมเติ้ลยี่ห้อไปเนี่ยนะ
อย่า มาดอกลัง บางวันบางวันขึ้นเลย คือแล้วมันจะขาดง่ายไอ้ยกหีเลยน่ะ
ประมาณจะโชคดีแล้ว
โมเติ้ลยี่ห้อไป
โชคดีไปเลย
ถอดมา
วัยรุ่นก็มาช่วยครับวันนี้ โอ้ดูใส่รองเท้าอ่ะ
ไปช่วยเลย
หีไปช่วยเลยมาตั้งแต่เช้าอ่ะผม
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่7 โมงกว่า นี่จริงทำจานชูด้วย
เอ้ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลย โอ
ก็เห็นทำห้น้าแบบ
เฮ้ยวัยรุ่น
ไม่เชื่อไม่เป็นไรหรอก
วัยรุ่น
ไม่รุ่นกัมพูชา
วัยรุ่นต่ำ เอาแล้วครับ อาการตื่นเช้ามาก็อาการแย่ครับผมต้องโดบครับ
เอารถไปเก็บไว้บ้าน
หมดลิโพหนึ่งคาราบาวหนึ่งแล้ว
<laughs> ฮะวอ
อันนี้อีก
เอามาจากไหน
เลยกระตา
ตะกร้า
กระตา
เมื่อคืนนี้เต้นหลุดโลกครับผมลงคลิปไปแล้วติดดำผมลบออกไปแล้ว
พี่ลงทำไมพี่สร้างรายได้เหรอ
มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้เลย
บอก
เปิดได้ไม่ใช่หรอ
มัน ไม่ได้มันไม่ให้เปิดเลยพี่
เอาก็ปิดสร้างรายได้ปุ๊บมันก็ ให้คนดูมาดูบ้าง
มันเขียนว่าละเมิดลิขสิทธิ์หาอะไรไม่รู้
อ๋อเมื่อคืนตอนที่ผมรำมัน
เองรำเหมือนในคุกกี้หรือเปล่า
เพลงไอ้นี่เนี่ย
มันก็เลยติด
เพลง
เฮ้ยยิงกระโดดเลย
คอนเสิร์ตป่ะพี่
เออ
เพลงสดป่ะ เอ้าทำไมติดอ่ะ
ไม่รู้
ไม่น่าติดนะพวกเพลงเร็ว
ขนาดของพี่ตินยังติด
แต่ไลฟ์สดไม่เป็นไรนะ แต่ก่อนจะไลฟ์สดที่ผมถ่ายพี่แต้มเต้นติด แหมฝีมือจานชูไม่ธรรมดาครับ
ดูทุกวันแหละ
ฮะ
ฝีมือทุกวันเลย
ฝีมือทุกวัน
ใช้ทุกมือทำ
แล้วเขานึกว่าจะมือเป็นผี
ตามมือบอกบื้นดิ
ตามื่นตี
<laughs> ตาบ่มือ
ถามว่าจานชูทำอะไรตาบ่มื่นตีวะ โอ้มาถึงก็โดนเลยไหม
ให้กินโอ้ มาเองกันยิงจะกระคู่
เมื่อวานว่าจะไม่กินแล้ว
เมื่อวานว่าจะไม่กินแล้ว ว่าจะนะแต่ว่ากิน
อื่นที่แต่ ถ้ามอมเหล้าคนอื่นน่ะตัวเองไม่ต้องกินอันนี้มอมเขาก็กินพร้อมเขาทุกเป๊กเนาะ
เจอเขาบังคับให้กินก่อนถึงกิน
หมดเลย มันมากินข้าวเดี๋ยวพี่ผมเก็บทรงอยู่
ที่เราก็
อย่า
บังคับให้จาชูยกเหล้าขาวเป็นใจ
เออ
เฮ็ดมันได้หยังลง
ไอ้เล่าขาวไอ้สุดท้ายรู้ไหมว่าที่ทำอะไร เนี่ย
มัวผมทำงี้ พอเองเดินไปปุ๊บแกถือเองเอาแล้วขาแกเราเป๊กสุดท้ายเนาะเองเดินไปปุ๊บแกถือปุ๊บแกบอกพี่จะทำงี้ แกก็
เททิ้งเลย
คอมเนี่ยนะ คอมเบอร์คอมซี
อีกประมาณ3 คันเต็มไหมตรงนี้
จำกัน ซีนี่เมียนแน่เนาะ
เต็มอยู่ มีรองเท้าบูทแค่นี้ไง ไม่มีอย่างรองเท้าบูท
เดี๋ยวก็สลับกันใครโกยก็โกยไป
ไปแล้ว เขางามป่ะตา
งาม
โอ้
งามจังไดเนาะใส่ปุ๋ยยังก็งามกับเขา น้ำก็มี
บ่งามได้จังไดเฮ็ดแล้ว โดนอีก
ดูดวงโชเฟอร์คนแมคโครคนนี้ง่ายๆเลยไม่นานหรอก
ไอ้ด้วยนะคะที่รัก อาพี่เอก เดี๋ยวนี้ไลฟ์เริ่มขึ้น
ชอบตื่น
อะไร
ไอ้วิวเริ่มขึ้นยังนะพี่เอกอะ
ชอบใกล้ตื่น
ไม่นานหรอกก็ได้จุ๊บปูน
โอ้จะไม่กูเลย ตาม
ตะกำ ต้องสีมันต้องทอน
ไม่ท้อลบลูกเลยใส่ที่ดึงมดเลยสภาพ
แล้ว
มันเป็นยังไงเถอะ
ร้อน
เดินไปถึงรถได้ไงวะโคตรเสียนเลย
โอ้กว่าจะเดินถึงรถกันในห้องน้ำมาแล้ว
เอาพี่ผมอ่ะผมวางแผนไว้หมดแล้วว่าผมต้องเข้าห้องน้ำก่อนไม่งั้นเต็มรถแน่นอนเลย นอนไม่ได้
ดีนะไม่ได้กินข้าวอ่ะแต่กินข้าวเยอะกว่านี้
ถ้าแกนนท์มากินข้าวอ่ะ กินไม่ได้ครับกินก็อ้วกเลยแหละ ไอ้นนท์
กินเยอะไปนิดหน่อย
ผมยอมแพ้พี่
นนท์ใช้คำว่าอะไรนะ
เออนนท์
ใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้ กินเยอะไปนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อย
กินเยอะไปนิดหน่อย
<laughs> กินเยอะไปนิดหน่อย
เดี๋ยว
กินเยอะไปนิดหน่อย
แปลว่า
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
แจ๋ว
ซื้อ
เมื่อคืนกินเยอะไปนิดหน่อย
ชั่วโมงนะครับดู
เนาะเฮ้ย กินเยอะไปนิดหน่อย
หมดแบตก็จับไอ้โต้งมา โทรศัพท์ไว้
เขย่านะ
<laughs>
บรรยากาศไม่เต็มใจเลยเนาะ อากาศฝนจะตกอีก
ถ้ารถปูนมานี้มันก็พอได้นี่อยู่
ไม่ถ้าแดดออกตอนเช้าเหมือนเมื่อวานเนี่ยแป๊บเดียวแห้งนะเนี่ย มีหลังคาด้วยยิ่งร้อนยิ่งบ่มเร็ว ยิ่งแห้งเร็ว
เหยียบคันเร่งเหรอเหยียบเบรกรถมันเคยไป
คือบัววางผ่านหลังลง
เบรกมันไม่อยู่แล้วนั่น เบรกอยู่ไหมนี่
อยู่
เบรกกันอยู่แต่ขามันเหยียบถึงไหมอ่ะ
เมื่อวานพี่แต้มโดนก้อนหินเต็มตัว
เลยเด้อ
ฮะ
อยู่เลยเด้อ
เมื่อวานนี้ขับรถกลับมาจากดันลูกหลังก้อนหินเต็มตัวพี่แต้มอะ
เดี๋ยว
เหมือนรีบอะ
โอ้ย <laughs> มีอาการ
อาการยัง
รับเพื่อเลย
ฮะ
แก เลย
โอ้ย
เป็นตังค์แล้วยังหมดใส่ดู
นี่ครับรอรถปูนคันต่อไปครับคันที่สอง ไม่รู้ว่าเป็นชั่วโมงหมดเลย
แต่บะเลย
กว่าจะมาครับ
นะโม
<laughs>
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
พี่ชูอย่าทำอ่อนแอ